คิดสิต้องรอด
เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วและเราก็ได้วิธีรอดมาสามข้อนะหนึ่งก็คือล้วงคอให้อาเจียนออกมายี่ สองดื่มน้ำเข้าไปมากๆและสามให้กินไข่ดิบเข้าไปโอ้โห ได้วิธีรอดมาตั้งเยอะแน่และเพื่อนๆคิดว่าวิธีไหนจะทำให้เรารอดได้บ้างโยโย่
คิดสิต้องรอด
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองวิธีแรกล้วงคอให้อาเจียนดูสิจะไหวไหม เตรียมนิ้วมือของคุณให้พร้อมแล้วก็ล้วงล้วงไปค่ะล้วงคอ หลายคนคงเลือกวิธีการล้วงคอเอาสารกันชื้นที่เผลอกลืนลงไปให้มันอ้วกออกมาซักก็สิ้นเรื่องใช่ไหมล่ะครับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิครับลองนึกภาพว่ามีนิ้วใหญ่ๆแหย่เข้ามาในคอของเราอาจจะทำให้เกิดแผลในช่องปากและลำคอได้หรือบางจังหวะที่เราอาเจียนเราอาจจะเผลอสูดเอาเชื้อโรคเข้าไปในปอดทำให้ปอดติดเชื้อไปอีกหรือไม่สารกันชื้นอาจจะไปกระจุกอยู่ที่คออุดหลอดลมหายใจไม่ออกได้อีกอย่าหาทำไม่น่าเลยไปซะแล้ว อืมมีวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือมีคนเขาบอกมาว่า
กินไข่ดิบเข้าไปจะช่วยเคลือบกระเพาะขจัดสารพิษได้นะคะลูกเอ้ย
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าในไข่ดิบเนี่ยมีอันตรายที่เรามองไม่เห็นแฝงอยู่ด้วยนะ นั่นก็คือเจ้าเชื้อแบคทีเรียซาโมเนลลาไม่ใช่ชื่อนักบอลจริงๆนะมันคือชื่อของแบคทีเรียที่จะทำให้เด็กๆมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียบางรายอาจจะถึงติดเชื้อในกระแสเลือดเลยก็มี คราวนี้มากันที่วิธีสุดท้ายคือดื่มน้ำตามเข้าไปมากๆมีคนเลือกวิธีนี้ด้วยกันสามคนวิธีนี้จะทำให้รอดได้จริงหรือไม่เราไปทดสอบกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่วนใหญ่เราจะได้เห็นเจ้าซองสารกันชื้นนี้อยู่ในขนมต่างๆเพื่อดูดความชื้นในขนมป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราหรือช่วยทำให้ความกรุบของขนมนั้นไม่เสียไปเจ้าสารดูดความชื้นนี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าซิลิคอนไดออกไซด์หรือเรียกว่าซิลิก้าเจลมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆมีหลายสีสมมุติว่าเรากลืนซิลิก้าเจลเข้าไปแล้วใช้วิธีที่สองคือดื่มน้ำตามเยอะๆพอเราใส่น้ำเข้าไปซิลิก้าเจลก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูพองตัวออกแตกออกบ้างบางเม็ดและจะเห็นว่าน้ำในโหลลดลงไปแต่เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปเยอะๆซิลิก้าเจลก็จะมี limit ไม่สามารถดูดน้ำเพิ่มได้อีกและถ้าถามว่ามันเป็นสารพิษอันตรายไหมเราจึงใช้ตัวทดสอบกรดด่างปรากฏว่า ในน้ำที่มีซิลิก้าเจลมีค่าเป็นกลางไม่มีฤทธิ์เป็นกรดหรือเป็นด่างเข้มข้นใดๆเลยงั้นก็หมายความว่าไม่ได้เป็นสารพิษกัดกร่อนอันตรายแต่ก็ยังไม่สามารถกินได้โดยเด็ดขาดเพราะอันตรายมันคือการสำลักซิลิก้าเจลและเกิดการอุดตันในทางเดินหายใจยิ่งถ้าเราไปกระตุ้นให้มันออกมาทางปากมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเสี่ยงที่จะติดคอตายได้มากเท่านั้นดังนั้นวิธีดื่มน้ำตามลงไปเยอะๆแล้วให้มันขับถ่ายออกมาตามธรรมชาติก็เป็นวิธีการที่ที่ที่ รอดแล้ว เย่เย่เย่ ดังนั้นหากเผลอกินสารกันชื้นเข้าไปแล้วแล้วก็จำไว้ให้ดีห้ามทำให้อาเจียนเด็ดขาดไม่ต้องตกใจเพราะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตให้ดื่มน้ำตามเข้าไปมากๆเพื่อป้องกันไม่ให้สารกันชื้นอุดตันทางเดินหายใจ
คิดสิต้องรอด